โอ้
จบลงมาแล้วนะครับจากการบรรเลงเพลงพิพาทไม่แข็งโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ บรรเลงโดยอาจารย์ปานพแห่งอัมพวาครับ ถ้าอยู่ภายนอกเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับเดี๋ยวเวลาประมาณสองทุ่มสี่สิบห้า เราจะเริ่มทำการแสดงนะครับช่วงนี้ นะครับก็ไปร่วมทำบุญกันก่อนได้นะครับ
โดนตัวอะไรเข้าแล้วกู
คุณพยาปล่อยเสียงสาวคมมาได้เลยครับ
เหมือนไทยเลย เหมือนไทยแต่งปะ จังไร เหมือนไทยแต่งปะ
คุณพยาเปิดเพลงไปก่อนนะครับ
อะไรวะ ไม่ค่อยมีคนตุงให้ผมเลยอ่ะ ไม่ใช่ป่ะ
อันนี้ไม่ใช้ หยิบมาแล้ว
เอ้ยยังเลย
เลิกเลยแล้ว
เดี๋ยวแทงไหนวะเนี่ย ฮะ สามชั้นเลย อะไรเหรอ ปีกสามชั้น อ๋ออันนี้ไม่ต้องแทงแล้ว ฮะ เดี๋ยวให้ไม่แทงเดี๋ยวเขาเลยเล่นลิเกก็ได้
ฮะ
ไม่แทงก็ได้
เกิน
แทงก่อนไง
โอ้ยคันว่ะ เอาเป็นหน่อย โอ้ยคันว่ะ ไม่ใช่ยุงป่ะวะ
นี่อันนี้หายไปแล้ว
แมลงกัดแน่เลยคันทั้งแขนเลย
ไม่มึงแทงมึงก็แทงได้มึงแทงไงอ่ะ เอาสีเนี่ยสีนี้ก็ใส่ใส่ สี
เออพี่ พี่เจ๋งมันไม่ใส่สีปีกไหมครับเอาแขกอ่ะมันก็น้ำเงินเหมือนกันปะ
มันเป็นกึ่งเขียวมันไม่ได้กึ่งน้ำเงิน เออมันน้ำมันเขียว มันออกอมเขียวๆอ่ะ
ก็ เธอด้วยมุย
ผมบอกพี่เตยครับเพราะว่าพี่เตยบอกว่า
จะซื้อสองแผ่น
แต่เมื่อคืนหนูสุดจริงว่ะ สุดเลยอ่ะยอมรับเลยยอมมันนิยม
ไม่ใช่ยังไม่ได้ยังไม่มีเวลา
คิดได้ไงเร็วจัด
อะไร
มันพลิ้วลูกล่อลูกชนมันแบบโอ้โห
ไปเรื่อย
เอาอยู่เขาเรียกเอาอยู่
ไปเรื่อย ก็ไปดูตัวเองโอ้โห
จริงๆเอาอยู่ถ้าเราไม่อยู่สักคนมันเงียบเลยไงเพราะว่า หนูเป็น
ตัวดิ้นตัวดิ้น
หัวหอกในฉากนั้นไง
เตยเวลานี้ไม่ไปเมาเอวหรอ
เอาอยู่
ก็ไปนั่งดูเลยโอ้โหด้นไปเยอะ ทั้งหมดอ่ะ
ทั้งลูกเล่นลูกล่อคือรวมทั้งหมดอ่ะ
แต่
แจ๋วเลยอ่ะ
แต่ด้นไปเยอะ
พี่เตยไปเมาเอวป่ะวันเนี้ย
ไอ้ที่ลงไปอ่ะ
มันไหลใช่ไหม
คือ
มันแล่นนะนะ
เออมันไปเรื่อยอ่ะ
ดำข้างหลังคืออะไรอ่ะ
มันแล่น
พี่เตยจะข้างหลังสีดำคืออะไรอ่ะครับพี่ ไม่รู้เลย จะเลยอยู่เต็มบ้านไงเดี๋ยวถ้าเขาว่างๆแมวเดี๋ยวแม่งเดินไม่ได้ มันลำบากไงเราเดินยากไง เคลียร์ของไปก่อน
ไปเรื่อย ร้องไปเรื่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ร้องเดียวไง
เออ
มันเล่นทั้งพูดแซะ
นี่ผมไม่ได้พูดนะพี่ปุ้ม
แจ๋ว แจ๋วเลย ได้อะไรเมื่อคืน
ไม่เกินห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย ตัดอยู่นั้นเจ็ดพันวันนี้มัน ทำอะไรได้อ่ะยังไม่ต้องมานั่งเต็งด้วย โอ้แน่นอน แล้วมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะแบบตั้งใจจะลงนะมันมีคนมาเรียกเองอะนะ อ่ะพี่พี่เชื่อว่าในขณะนั้นหนูทั้งสองทางหนูไม่ได้อยากจะลงหรอก แต่เขาเรียกไปลงก็ต้องไปอ่ะพอไปยาวเลยนี้เข้าทางเลย
แม่บอกให้ลงไงแม่บอกว่าลงไปด้วยร้องไปด้วยยุ่งเลยนี่
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ร้องมันมันมันเงียบไง เงียบ
แล้วก็เอาก็ค่อยๆร้อง
จังหวะว่าเล่นเฉลิมชัยพอดีมันก็เลยร้องได้แต่อย่างคืนนั้นมันมันมันไม่ใช่ฉากที่ร้องอะเนาะ
ร้องไปเรื่อยอ่ะ
คืนแรกอะ คืนแรกมันไม่ใช่ฉากที่ร้องมันก็เลยต้องลงไปเฉยๆแต่ถ้าเอาแบบเมื่อคืนนะแจ๋วเลยอะ
ผมพาไอ้ แม่ปณีอ่ะที่เขาไม่ได้ชื่อปณี
เหรอ
ลองมุก
จะมาลงคอนี่
ก็มันลงกอลีไงแล้วเรา
เออ
อะไรห้าร้อยขอบคุณไม่น้อยอะไรอ่ะแม่ปณี
แม่ปณี
แต่ไม่ได้ชื่อปณีนะ แล้วก็นั้นอ่ะ อะไรวะแบงค์พันเสื้อขาวอ่ะอุ้ยรีบก้าวจอรลีอ่ะ
เออเนี่ยมันมันได้แบบ โอ้แล่นแล่นแล่น
ไปเรื่อยเลย
คือยากนะพี่เคยลงอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันตันอ่ะ นึกไม่ออก
แม่จ๋า แม่จ๋าอย่าดื้อ ตังในมือเอามานี่
เออไอ้อ่ะ เอาในมือมันคิดได้ไงวะ คนมันแล่นมันก็แล่นนะคนอ่ะ บางทีไอ้ลิเกเราร้องนะเราถ้าคิดเยอะเกินไปนะ
ใช่
มันจะตันเอง
มันจะ
อย่าคิดเยอะ
ไม่ทันไง
อย่าคิดเยอะ
โอ้จังหวะนั้นไม่คิดอะไรแล้ว
ใช่
ต้องร้องอ่ะ
แต่มันแล่นเองอ่ะมันแล่นเอง
คือมันต้องร้องแล้วอะ
ก็ถือว่าแล่นไง มันแล่น วัตถุบันเทิงถ้าร้องแบบเนี้ยมันง่ายกว่าก่อน
มันมันมันคือ
มันร้องก็ลงเลยร้องก็ลงเลยแต่ก่อนแม่งต้องมีสี่วรรคนะ
เออ ยาก กรมันยังไหลได้พี่
อ๋ออะไรก็ได้กว่า
มันบันเทิงมันมันมันต้องมีความหมายในสั้นๆเนี่ย
เอออันนี้
แต่กรอ่ะมันไปเรื่อยได้เพราะมันมีโอกาสสี่ท่อน
อ๋อโอกาสอันนี้ต้องลงรีแล้วเดี๋ยวลงรีแล้ว
อันนี้เอ่ออันนี้คือต้องมีความหมายใน
ในคำแรกเลย
ในแค่ แต่ ผมมันสังเกตอะบันเทิงบันเทิงมันก็คือคำลงแล้ว
ใช่ใช่คือคำลง
มันคือคำลง
มันร้องคำลงเดี๋ยวยากว่ะ
คือเราคำลงเดียวอ่ะยากละ
ยากนะ สระอีต้องมาเรื่อยๆอ่ะ เออเออยากนะ
แต่ละกรอ่ะด้นอ่ะมันไม่มีใครหยุดหรอก
เออเออใช่ใช่
มันลองได้เรื่อยๆอ่ะ ก่อนอ่ะ
จังหวัดมาลงมามาหวนมาอะไร
ใช่
เออเว้ย
แต่อันนี้มันคือเหมือนร้องคำลงคิดคำลงคิดคำลงคิดคำลง มันก็ลองไปเรื่อยพี่ผม ไม่รู้ว่า เจมเข้าห้องน้ำไม่ยังพี่
นี่ไงลูก
ได้ไหม
ไม่ตายได้อยู่เป็นห้องน้ำธรรมดา
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า อุ้ย
นั่งยอง
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวขอขอไป
กินสองคนนะ
เยี่ยวเยี่ยวทักช่างอ่ะเอ้ยปิดไว้ก่อนนะ
กินเถอะไม่ชอบ
กินสองคนนะ
กินเถอะ
เออทุกคนเดี๋ยว
ข้ามเลยอ่ะ
ผมขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันผมแต่งตัวแล้ว
กินเลย
แมวกินเปล่า
นะครับ
ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น
ตรงได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่เป็นไรครับ
เชิญนักร้องที่จะมาร้องได้เลยครับ
นะ ไม่เห็นความสำคัญเลยนะ
ตรงน่าจะได้น้อยวันนี้ครับ ไม่เป็นไรครับไว้วันหลังก็ได้ครับ
นะ ไม่เห็นความสำคัญ
คนแบกกูนะ
เจอกันนะครับ